ชีวิตมันก็แค่นั้น ฉันทำได้เท่านี้ แค่นี้ก็รู้สึกดีในเวลาที่แสนสั้น เสร็จงานไปแล้ววันนี้
ที่เราจะมาทำการย่างเด็กกินครับไม่ใช่ครับวันนี้เราจะมาการย่างหมูกินดูรอบๆทุกคนเห็นไหมเนี่ย แล้วเมนูนี้เราก็คือเมนู ย่างหมูบ้านครับรู้สึกว่ามันจะมีแบบมันเยอะมากนะแบบหมู3ชั้น4ชั้นเลยทุกคน นี่ครับวันนี้ก็มีทหารกะเหรี่ยง DKB มาด้วยคนหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูว่าเมนูนี้ของเราจะหน้าตาเป็นยังไงจะได้อร่อยได้จะกินแค่ไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยไป
ส่งเมียแล้วก็เรียกเด็กเชียร์แล้วเอามาคอเคลียร์ฟังกูน่าจะเพื่อนใช้กูแม่งโคตรมาจากไหนชอบจับผิดตัวมาสายมันจะขามันจะแกงแต่กูแรงกับชิบหาย เพื่อนร่วมงานก็ชอบเลียทำอะไรก็ฟ้องเฮียเซ็งและบันดังจิบเบียร์ถ้าไม่มีตังเอาแช่มาเปียชีวิต
เดี๋ยวดิไม่เห็นว่าไฟลุกเนี่ย
และนี่ก็คือ หมูของเราเห็นไหมแต่มันร้อนมันร้อน นี่แม่ครัวรู้สึกว่า เริ่มหมูจะไหม้หมูไม่ไหม้พอเดี๋ยวไฟจะได้ไหม้ไป นี่คือหมูบ้านของเรานะครับที่เราไป ซื้อเข้ามาใช่ไหมมึงซื้อเข้ามาใช่ไหม
เอาไม่ซื้อไม่ได้กินหรอก
ล่ามา หรือว่าที่เราล่ามานะครับ วันนี้เมนูของเราก็คือหมูย่างน้ำจิ้มแจ่วครับ เดี๋ยวเรามาดูซิว่าหมูย่างของเรานั้นสุกมาแล้วจะเป็นหน้าตายังไงแล้วเดี๋ยวเราไปดูน้ำจิ้มเลยไปทำน้ำจิ้มกัน ไปครับ น้ำจิ้มแจ่วเป็นไงน้ำจิ้มแจ่วสุดเด็ดแล้วก็เครื่องเคียงอะไรก็ มี ผักชีแล้วก็ อะไรเนี่ย กวางตุ้งเดี๋ยวเราลองเอามากินกับหมูแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วกันดูซิว่ามันจะเข้ากันมากแค่ไหนแล้วก็มันจะอร่อยมากแค่ไหน มาทำการล้างผักนะครับผักที่เราหามาได้นี่คือผักปลอดสารพิษจริงๆกูเต้นเนี่ย
ไม่มีตังก็เซ็นเรื่องเงินไม่
บรรยากาศนี้ ถ้าได้เบียร์ก็คงน่าจะอร่อยเหมือนกันนะครับตอนนี้เราก็ได้ทำการล้างผักเรียบร้อยนะตอนนี้เราก็รอเดี๋ยวรอหมูสุกแล้วเราก็มากินกันเลยนี่ทหารกะเหรี่ยง DKBA ถ้าใครลงแถวแม่สอดแล้วเจอบ่อยนะเนี่ยนี่เลยทหาร DKBA เนี่ยจับไปเลย
คำว่าเป็นคนเกิดเป็นมนุษย์ต้องดิ้นรนจะไปคิดอะไรให้มากความประเดี๋ยวก็ตายกันตามลงเหลือซึ่งไว้ความดีงามถ้าเป็นงั้นก็เหลือความเลวทรามพื้นดินของโลกมีไว้เหยียบแต่ว่าบางคนมีไว้
เอาละครับตอนนี้หมูเราก็ได้สุกนะแต่รู้สึกว่าถ้ากินกับน้ำจิ้มกับผักอะไรมันก็จะ มันจะดูธรรมดาไป รู้สึกว่าพี่ๆของเราก็รู้สึกว่าจะมือไม้สั่นแล้วแต่ไม่ต้องกลัววันนี้เรามีของดี นี่ครับ น้ำปลาใส่ถุงที่เราจากบ้าน เดี๋ยวเรามาแกะน้ำเปล่าของเราใส่ถุงกันเลย
วิมันก็เท่านั้นฉันทำได้เท่านี้
เด็กๆคนไหนที่ดูอยู่ก็ไม่สมควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ แล้วจะเอาเยี่ยงอย่างอะไรมันก็คือน้ำเปล่านั่นแหละ คือบังเอิญว่าที่บ้านไม่ค่อยมีขวดนะครับเลยก็เอาน้ำเปล่าใส่ มาเดี๋ยวเรามาเทน้ำเปล่าใส่ขวดเลยเพื่อให้ได้กินง่ายขึ้น น้ำเปล่าเราต้องสงสัยว่าจะกินไว้นานจะได้กินแรงมากเลย ลองดูสีหน้าของคนที่อยากกินน้ำเปล่าเลยนะ
นินทาเจ้านายเพื่อนร่วมงานชีวิตมันก็เท่านั้นฉันทำได้เท่านี้หลับลงตื่นนอนอีกทีล้างหน้าแปรงฟันรีบเข้างานชีวิตมันเวียนแบบนี้ยามเย็นจนแก้วเปื้อนสีแต่ฉันก็ยังสุขดีถ้าตังไม่มีก็แค่
เอาละครับตอนนี้เราก็ได้เทน้ำเปล่าใส่ขวดแล้วนะแล้วก็เอาไว้จิบๆกินส่วนน้ำเปล่าและถุงที่เหลือก็เดี๋ยวเอามัดไว้แล้วก็เอาไว้กินกลับไปกินที่บ้านนะ ดูที่เขากินน้ำเปล่าสักแก้วนึง น้ำเปล่ายังไงมีเสียงอ้าอ้าเลยมันหมดได้นะมันได้นะครับ โอเคอย่างนี้เราก็ได้น้ำเปล่าแล้วเดี๋ยวเราลองมาหั่นหมูกันเลยมาดูกัน ครับนี่คือหมูกรอบของเราแล้วครับ
เนื้อทั้งนั้น
บอกว่าเนื้อทั้งนั้น ที่เหลือก็คือมันทั้งนั้น
นั้นฉันทำได้เท่านี้หลับลงตื่นนอนอีกทีล้างหน้าแปรงฟันรีบเข้างานชีวิตมันเวียนแบบนี้ยามเย็นจนแก้วเปื้อนสีแต่ฉันก็ยังสุขดีถ้าตังไม่มีก็แค่เซ็นทำไมมีตังก็เซ็นเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นเอา
เอาละครับตอนนี้หมูเราก็ได้สุกเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามากินแล้ว
มือฉมัง
โอเคแล้วก็นี่คือ
เออว่ะเอาไปยัง
เผ็ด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  ต้องกินน้ำ
เดี๋ยว เสียงนะมึงอะ
โอ้น้ำนี่ซ่าดี
เพื่อนร่วมงานก็ชอบเลียทำอะไรก็ฟ้องเฮียเซ็งและมานั่งจิบเบียร์ทำไม
นี่คือมีเดียมแรนะครับ จะแรแค่ไหนเนี่ยโอ้โหแม่งเนื้อแม่งฉ่ำเป็นเลือดเลย
บางวันไม่ทันจะกินข้าวแต่ต้องตอกบัตรซวยสัตว์และมาสายและโดนปรับและแอบหลับโดนนายด่าทบพับผ่าแต่ฉันก็ยังมีความสุข
เรามีวาซาบิวาซาบิ ไอ้หยอดวาซาบินิดหน่อย เพื่อให้แบบรสชาติแบบอูมามิสักหน่อย สไตล์ญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่น มาลองเลยนี่คือการกินวาซาบิครั้งแรกของผม
กินแล้ว พอค่ะ
มันก็แค่นั้นฉันทำได้เท่านี้แค่นี้ก็รู้สึกดีในเวลาที่แสนสั้นเสร็จงานไปแล้ววันนี้
ไม่มีอ้าว
โคตรมากเลยเดี๋ยวลองให้คนเขากินวาซาบิกันดูว่าจะเป็นไงกินวาซาบิครั้งแรก นี่ทุกคนใส่เลยก้อนใหญ่ๆเลยนี่ และได้ถึงพริกถึงขิงใส่วาซาบิก้อนใหญ่ๆเป็นไงรสชาติเป็นไง นี่ครับเนื้อหมูก็ ใกล้เป็นเต็มทีแล้ววาซาบิผัก น้ำจิ้มก็คือบอกว่า น่าจะเป็นเกลือทั้งทะเลแล้วมาตกใส่เลย หน้าตาของน้ำจิ้ม เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับวันนี้ก็ แค่พา พี่ๆน้องๆอะไรมาปิกนิกกันข้างแม่น้ำของเรา วันนี้ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ก็พวกเราก็ต้องขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
แล้วมานั่งจิบเบียร์ถ้าไม่มีตังค์เอาแช่มาเปียบางครั้งบางทีความสุข